นี่คือกล้อง SNIPER หนึ่งจุดห้า ถึง สี่คูณแปด กล้องอเนกประสงค์ที่คุ้มค่าและใช้งานได้จริง มาพร้อมกำลังขยาย หนึ่งจุดห้า เท่า ไปจนถึง สี่ เท่า ทำให้ภาพคมชัด เก็บเป้าได้ทั้งระยะใกล้และระยะกลาง หน้าเลนส์ ยี่สิบแปด มิล ใช้งานง่ายทั้งกลางวันและแสงน้อย เพราะรุ่นนี้นะคะจะมีไฟสเกลสองสี สีละห้าระดับนะคะ การใช้งานศูนย์นะคะจะเป็นปรับศูนย์ด้านนอกนะคะ สูงต่ำนะคะ แล้วก็ซ้ายขวานะคะ ปรับง่ายมากๆค่ะ มาพร้อมนะคะ ฝาเปิดปิดแบบสุญญากาศค่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ รุ่นนี้นะคะ ความพิเศษนะคะ คอท่อ สามสิบ มิลนะคะ นี่ คอท่อ สามสิบ มิลนะคะ โครงสร้างแข็งแรง น้ำหนักเบา ปรับระยะได้ง่ายนะคะ ไม่ซับซ้อนเลย มือใหม่ใช้ได้ดีเลยค่ะ พิเศษนะคะ ซื้อวันนี้นะคะ แถมฟรีเลยค่ะ ขารางเฉียงนะคะ พร้อมน็อตนะคะ สิบสอง ตัว ติดตั้งได้ทันทีไม่ต้องหาซื้อเพิ่มนะคะ อืม ทั้งหมดนี้นะคะ ราคา สามพันสองร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของของแถมนะคะ มีดพับลมดำนะคะ หนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็ถ่านนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะคะ สองก้อน ใส่ไปในนี้หนึ่งก้อนนะคะ รวมเป็นสามเนาะ แล้วก็ผ้าพันลายพรางนะคะ ใช้งานอเนกประสงค์เลยนะคะ สามารถพันกล้องนะคะ พันอะไรก็ได้ที่เราอยากพันนะคะ กล้อง SNIPER หนึ่งจุดห้า ถึง สี่คูณยี่สิบแปด นะคะ คมชัดคุ้มนะคะ พร้อมติดตั้งนะคะ รีบสั่งนะคะก่อนของจะหมดนะ ขอบคุณมากๆค่ะ